ครับสวัสดีครับง่ายๆสไตล์คลินิกอ่างทองกายภาพบำบัดนะครับวันนี้มีคลิปดีๆมาแนะนำนะครับในเรื่องของการบริหารเพื่อบำบัดอาการปวดไหล่และก็อาการไหล่ติดนะครับซึ่งเราจะมีอุปกรณ์นะครับในการใช้บำบัดนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้ตัวนะครับหนึ่งใช้ขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เราเลือกใช้นะครับก็เลือกได้ตามที่เราต้องการนั่นคือความจริงนะครับแต่เมื่อนำมาปฏิบัตินะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติก็นำขวดที่เรากำรู้สึกว่ามันหุ้มนะครับกำแล้วไม่หลุดมือง่ายก็ใช้ขวดประมาณครึ่งลิตรนะครับ และจากนั้นนะครับอุปกรณ์ที่2อาจจะใช้เป็นเหล็กก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นไม้ก็ได้นะครับความยาวนะครับที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรจนถึง1เมตรนะครับถ้ายาวกว่านี้ก็จะทำด้วยความยากลำบากนะครับถ้าสั้นกว่านี้ก็จะยากลำบากเช่นเดียวกันนะครับงั้นเรามาดูวิธีการบริหารนะครับอันดับแรกนะครับ ด้วยขวดน้ำนะครับขวดน้ำนะครับ โดยท่านอนคว่ำนะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าเรามีอาการปวดไหล่ข้างซ้ายนะครับและมีการไหล่ยึดติดข้างซ้ายนะครับท่าที่1นะครับนอนคว่ำนะครับ เลือกเตียงที่สูงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้ำหนักแขนนะครับ เหยียดลงไปได้สุดโดยที่ไม่ถึงพื้นนะครับจากนั้นนะครับกำขวดนะครับให้รู้สึกกระชับมือนะครับท่าที่1นะครับออกแรงแกว่งแขนนะครับแกว่งนะครับแกว่งยังไงครับแกว่งในลักษณะเหมือนลูกตุ้มนาฬิกานะครับ ให้ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกช่วยนะครับในการที่จะดึงตัวข้อไหล่นะครับให้มีอาการรู้สึกว่ากล้ามเนื้อและก็พวกเส้นเอ็นถูกยืดออกไปนะครับ แกว่งนานเท่าไหร่ครับอาจจะนับ1ถึง50หรือถึง100ก็ได้นะครับหรือจับเวลาเป็นประมาณสัก2นาทีก็ได้นะครับ ท่าที่2นะครับท่าที่1นั่นคือในเรื่องของเราวอร์มตัวกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็วอร์มในเรื่องของแคปซูลข้อไหล่จากนั้นนะครับคนที่มีอาการปวดไหล่ก็จะมักมีจุดกดเจ็บนะครับซึ่งจุดกดเจ็บนะครับก็มีอยู่หลายจุดนะครับอีกจุดหนึ่งที่เจอคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่เรียกว่า infraspinatus นะครับให้เรานี่คือกลุ่มกล้ามเนื้ออยู่บนตัวสะบักเรานี่นะครับเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับออกแรงกดในท่านี้นะครับ ค้างไว้นะครับจากนั้นก็ออกแรงแกว่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณเหมือนกันนะครับเกือบ2นาทีนะครับประมาณนับ50ครั้งหรือจะนับ100ครั้งก็ได้นะครับแกว่งสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคือท่าที่2นะครับท่าที่3นะครับยังอยู่ที่ขวดน้ำเหมือนเดิมนะครับท่าที่3หมุนนะครับหมุนให้ผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับ ใช้น้ำหนักขวดนะครับดึงแขนเราลงไปนะครับดึงหัวไหล่เราลงไปนะครับ ก็ประมาณ2นาทีเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับเพิ่มการยืดตัวกล้ามเนื้อนะครับลักษณะหมุนนะครับหมุนนะครับให้ปลายขวดนะครับชี้ในลักษณะคือตรงกันข้ามเลยนะครับ180องศานะครับจากนั้นหมุนกลับมาเป็น360องศานะครับเห็นไหมครับ ซ้ำนะครับ1นะครับ2นะครับท่านี้ก็อาจจะทำนับจำนวนครั้งก็ได้นะครับประมาณ30ครั้งนะครับเป็นการยืดตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ที่เรียกว่าแคปซูลของข้อนะครับ เสร็จนะครับสำหรับของขวดน้ำจากนั้นไม้หรือเหล็กนะครับที่เราเตรียมมานะครับ ทีนี้ต้องเปลี่ยนสมมุตินะครับ ว่าเราปวดไหล่ข้างขวานะครับ เมื่อกี้นี้ปวดไหล่ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวานะครับท่าที่หนึ่งนะครับปวดไหล่ข้างขวานะครับ มือขวาของเรานะครับ จับอยู่ส่วนบนนะครับ มือซ้ายจับอยู่ส่วนล่างนะครับท่าที่หนึ่งนะครับ ใช้การออกแรงจากแขนซ้ายนะครับ ดันแขนขวาขึ้นให้สุดนะครับเนี่ยนะครับท่านี้นะครับ ค้างไว้นับ1ถึง10นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็1ถึง5ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มนะครับในเรื่องของความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อนะครับ ตามหลักเทคนิคที่เรียกว่า myofascial pain นะครับ release นะครับ โดยวิธีการอย่างนี้นะครับ เตะขาข้างตรงกันข้ามของแขนที่ติดขึ้นนะครับ คือข้างนี้นะครับ แล้วก็ลงนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้านับ1ถึง5ได้ก็นับนะครับ หรือบางคนนับ1ถึง10ได้ก็นับได้เลยนะครับ ก็ทำประมาณ10ครั้งนะครับ ย้ำนะครับ อย่าใช้แรงแขนขวาดึงไปนะครับ ใช้จากแขนซ้ายนะครับ ดันไปนะครับ เนื่องจากไหล่ขวาเราติดใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องผ่อนไหล่ขวาให้มากที่สุดนะครับ โดยใช้แรงจากเนี้ยทำไมเราต้องใช้เหล็ก ถ้าใช้ผ้าเราจะไม่มีแรงดันใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่เหล็ก ไม่ใช่ของแข็ง ไม่ใช่ไม้ มันจะไม่มีแรงดันจากมือข้างนี้นะครับ ถ้าทำให้ถูกนะครับ มือข้างขวา แขนข้างนี้ต้องไม่ได้ออกแรงนะครับ ต่อไปท่าที่2นะครับ ของเหล็กนะครับ เรายังอยู่ที่ไหล่ขวาติดนะครับ ขึ้นตรงๆท่านี้นะครับ ขึ้นค้างไว้ นับ1ถึง10หรือนับ1ถึง5จากนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ใช้หลักของเขาเรียกว่า myofascial pain release นะครับ งอขาเข้ามานะครับ ลงพร้อมกันนะครับ ขึ้นพร้อมกัน ลงพร้อมกันกับขาทั้งคู่นะครับ ก็ทำทั้งหมดประมาณ10ครั้งนะครับ ครั้งนะครับ ลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกันนะครับ และท่าสุดท้ายนะครับท่านี้นะครับนะครับ แบมือกำเปลี่ยนกันนะครับ ในท่านี้นะครับ ไปให้สุดนะครับหลังจากนั้นวาดขึ้นนะครับ ค้างไว้นับ1ถึง10นะครับ ถ้าไม่ได้ก็1ถึง5ก่อนนะครับ ลงกลับมานะครับ อยากไปให้สุดนะครับ วาดขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับอีกครั้งนะครับ เหยียดไปให้สุด วาดแขนขึ้นให้ชิดหูให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเราใช้พวกผ้านะครับ มันจะไม่สามารถที่จะมีแรงดันเกิดขึ้นได้นะครับ หลักการออกกำลังกายที่ดีนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเรามีอาการปวดควรจะลดอาการปวดให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ การดัดไหล่คือการฝืนยังไงก็ต้องเจ็บแน่นอนนะครับสำหรับการแนะนำในวันนี้มีเพียงเท่านี้ลองทดลองดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ